สุดภูมิใจรวมรางวัลน้องฑีฆายุลูกชายของแอนนี่ บรู๊คโตมาอย่างมีคุณภาพแม้ไม่ได้เรียนอินเตอร์วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาไปฟังเรื่องราวของลูกดาราคนเก่งนะคะสำหรับน้องฑีฆายุลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแอนนี่ บรู๊คค่ะเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของแม่ลูกอยู่บ่อยครั้งนะคะทุกคนต่างก็ชื่นชมแอนนี่ค่ะที่เป็นคุณแม่ที่เก่งและแข็งแกร่งมากเลี้ยงลูกชายตัวคนเดียวได้อย่างมีคุณภาพซึ่งก่อนหน้านี้นะคะน้องฑีฆายุก็เพิ่งคว้าเหรียญทองอันดับหนึ่งของประเทศซึ่งหากย้อนกลับไปนะคะน้องฑีฆายุก็เก่งตั้งแต่เด็กแล้วล่ะค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกสองแอนนี่ บรู๊คก็ได้โพสต์ข้อความนะคะว่าวันนี้เด็กชายฑีฆายุด้วยวัยแปดขวบกว่าทำให้แม่แอนภูมิใจด้วยการคว้ารางวัล Excellence of English Interview หนึ่งร้อยคะแนนเต็มเคยมีคนบอกว่าแม่แอนหัวสูงให้ลูกเรียนทำไมวันนี้คำตอบอยู่ที่ภาพตรงหน้าเด็กเรียนเก่งเรียนดีควรได้รับโอกาสการศึกษาที่ดีแม่รักทีที่สุดสุดที่รักของแม่เป็นคู่แม่ลูกที่เข้มแข็งแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณแอนนี่และน้องฑีฆายุค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee ดอท คอม ขอบคุณค่ะ